ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนั้นนะฮะดีมีข่าวมาบอกครับก็คือคุณเลสกิคนที่คอยหาข้อมูลตัวละครให้เรานะฮะที่ผ่านมา 2-3 ปีนี้ก็คือเขาลาพักร้อนแบบไม่มีกำหนดนะครับผมซึ่งคลิปการ์ตูน Delivery ตั้งแต่คลิปนี้ไปนะฮะก็จะเป็นคลิปที่ดีมเป็นคนหาประวัติเองเป็นคนเขียนบทเองแล้วนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปเปิดแผนที่ทวีปอูกันเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกว่าแผนที่ทวีปอูนั้นแต่ละพื้นที่มีเมืองอะไรบ้างมีอาณาจักรอะไรบ้างซึ่งเราก็จะขอหยิบยกแค่ที่ปรากฏในแผนที่นะไม่มีแบบใต้ดินไม่มีแบบอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างนี้นะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไปทวีปอูคือทวีปที่เป็นเมืองหลักของเรื่อง Adventure Time ซึ่งแบ่งออกเป็นอาณาจักรต่างๆมากมายซึ่งทาง Federated Studios นั้นก็เปิดตัวแผนที่อย่างเป็นทางการของดินแดนอูออกมาเราก็ได้เห็นภาพเมืองแล้วก็อาณาจักรต่างๆได้อย่างเข้าใจมากขึ้นและวันนี้เราจะพาไปรู้จักดินแดนต่างๆในทวีปอูกันโดยเราจะขอหยิบยกเฉพาะเมืองหรือพื้นที่ที่เด่นๆมาอธิบายกันนะครับ เริ่มจากที่แรกเลยก็คือ Desert Land ดินแดนทะเลทรายที่เป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของ Badland ซึ่งเมืองทะเลทรายนั้นก็เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งแล้วก็กว้างขวางมากประกอบไปด้วยหลายพื้นที่แล้วก็เป็นที่ตั้งของอาณาจักรเมืองอีกด้วยซึ่งพื้นที่หลักๆมีดังนี้ Desert of Doom และก็ Badlands เป็นพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยแนวหินขนาดใหญ่มากมายเป็นสถานที่ที่มีเรือมาอับปางและก็มีซากโครงกระดูกวาฬขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าสถานที่ตรงนี้อาจจะเป็นทะเลหรืออยู่ใต้น้ำมาก่อนเนื่องจากพบเศษซากการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ใต้น้ำในตอน Ocean of Fear Spiky Village เป็นพื้นที่ของชาว Spiky ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ที่มีหนามแหลมคล้ายกับบองเพชร The Desert of Wonder เป็นเมืองที่มีเศษซากของสงครามเห็ดและพวกอูเซอร์เหลืออยู่ Slime Kingdom เป็นอีกหนึ่งอาณาจักรที่อยู่ในเขตแบดแลนด์ที่ปกครองโดยเจ้าหญิงเมือก ซึ่งทางเข้านั้นก็จะเป็นบ่อสลามที่เดือดปุดๆกลางทะเลทรายเป็นถ้ำสีเขียวที่ปกคลุมไปด้วยเมือก Breakfast Kingdom อีกหนึ่งอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในเขตทะเลทรายปกครองโดย Breakfast Princess Toad Princess และ Studio Princess ซึ่งตัวปราสาทนั้นตั้งอยู่ที่ปลายหุบเขาและก็ประกอบไปด้วยเครื่องชงกาแฟขนาดใหญ่ โรงงานของโมเป็นโรงงานก่อนเกิดสงครามที่ตั้งอยู่ในเขตแบดแลนด์ก่อตั้งโดยผู้สร้างบีโมนั่นเอง Royal Congressional Hall เป็นสถานที่ที่มีการประชุมและก็ทำกิจกรรมสำคัญต่างๆของราชวงศ์อู มีการส่งมอบชาจากอาณาจักรแคนดี้มายังที่นี่ด้วย นอกจากนี้สถานที่ที่ใกล้เคียงในเขตแบดแลนด์ก็ยังมีหมู่บ้านที่ทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายก็คือบ้านหัวขโมยหรือ City of Thieves ที่ปรากฏในตอน City of Thieves ด้วย ถัดขึ้นมาด้านบนเราก็จะพบกับอาณาจักรไวเบอรี่เป็นอาณาจักรที่เจ้าหญิงไวเบอรี่ปกครองและก็อาศัยอยู่ ซึ่งบริเวณทั้งหมดโดยรอบนั้นก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจี แล้วก็พุ่มไม้หนาทึบซึ่งจะปลูกผลเบอร์รี่และก็ดอกไม้หลากสีอีกด้วย ส่วนข้างๆกันนั้นก็คือ Muscle Princess Castle ซึ่งเป็นปราสาทเล็กๆของเจ้าหญิงกล้าม ซึ่งข้อมูลนั้นก็ยังไม่เปิดเผยมากนัก นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงกันก็ยังมี Wish Garden ที่เต็มไปด้วยขนมโดนัทที่เป็นสวนของแม่มดอีกด้วย พื้นที่ต่อมาเรากระโดดข้ามมาที่อาณาจักรไฟที่ปกครองโดยฟีบี้ ซึ่งพื้นที่นั้นก็จะประกอบไปด้วยภูเขาไฟและก็ทะเลลาวา ต่อมาก็กระโดดข้ามมาที่บ้านต้นไม้ ซึ่งเป็นบ้านของฟิน เจค บีโม แล้วก็เนปเตอร์ ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอาณาจักร Candy Kingdom สำหรับใครที่อยากดูส่วนประกอบของบ้านต้นไม้เนี่ยก็สามารถหาดูได้ในคลิปบ้านต้นไม้ของฟินกับเจคเลยนะครับ ซึ่งทิศใต้ของบ้านต้นไม้นั้น เราก็จะได้พบกับ Glass Kingdom ดินแดนแก้ว ซึ่งเป็นดินแดนที่เพิ่งเปิดตัวมาใน Adventure Time Distant Lands ในตอน Obsidian อีกด้วย และหากมองไปที่ด้านขวาของบ้านต้นไม้ เราก็จะพบกับ Mystery Mountains ซึ่งเป็นดินแดนที่ยังไม่เคยได้รับการสำรวจ จนกระทั่งในตอนก็ชาที่จุดสูงสุดของภูเขานั้น เราก็จะพบว่ามันมีถ้ำที่อยู่บนเกาะเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบแห่งภูตผี ซึ่งเป็นถ้ำที่ลึกเข้าไปในภูเขาด้วย และบริเวณใกล้ๆกันนั้น นอกจากนี้ก็ยังมี Mushroom Village ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ชาวเห็ดอาศัยอยู่กันอีกด้วย ถัดขึ้นมาหน่อยในทางตะวันออกของบ้านต้นไม้ เราก็จะพบกับ Banana Man's House ซึ่งเป็นบ้านของ Banana Man ที่ตั้งอยู่ที่ริมป่าอีกด้วย ถัดขึ้นมาจากบ้าน Banana Man เราก็จะพบกับ Box Kingdom ที่เป็นอาณาจักรเล็กๆ ที่ทำมาจากกล่องกระดาษแข็ง ที่ผู้อาศัยอยู่นั้นก็เป็นแมวที่อยู่ในกล่อง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าอาณาจักรเนี้ยถือว่าเป็นอาณาจักรจริง ๆ หรือไม่ โยกย้ายมาที่บริเวณอาณาจักรแคนดี้ที่เป็นอาณาจักรที่สร้างขึ้นมาจากขนมและถูกปกครองโดยบอนนี่ ซึ่งด้านนอกกำแพงอาณาจักรก็จะถูกปกคลุมไปด้วยป่าสายไหม ซึ่งป่าสายไหมนี้ก็จะเป็นอีกเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังสถานที่อีกมากมาย ได้แก่บ้านของ Lady Renicorn และก็ Royal Tart Path ซึ่งเป็นเส้นทางที่ปลอดภัย และก็มีระบบคุ้มกันที่แน่นหนา ที่สร้างขึ้นมาเพื่อส่งมอบทาร์ตซึ่งเป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากทาร์โทเรียม ที่เป็นโรงงานในอาณาจักรแคนดี้และไปสิ้นสุดที่ Royal Congressional Hall และทุกคนรู้ไหมว่าในป่าสายไหมนั้นก็ยังมีน้องกบที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งก็จะเป็นอีกจุดที่จะว้าไปโผล่ยังอาณาจักรลัมปี้ได้ด้วย นอกจากนี้ป่าสายไหมนั้นก็ยังเป็นเส้นทางไปยัง Earldom of Lemongrab ซึ่งเป็น Earldom ที่ถูกปกครองโดย Lemongrab คนที่ 3 และบริเวณรอบๆอาณาจักรแคนดี้นั้นก็ยังมีสวนแอปเปิลที่ทรีทรังดูแลอยู่ และยังเป็นที่อยู่ที่อาศัยของทรีทรังอีกด้วย และด้านบนของอาณาจักรแคนดี้เราก็จะได้เจอกับดินแดนของชาวถั่ว ซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นอาณาจักร เพราะปกครองโดยดยุคนั่นเอง ถัดจากอาณาจักรแคนดี้มานิดหน่อย เราก็จะเจอกับ Mountain Kingdom ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวภูเขาอย่าง Mountain Man จอมร้องไห้อาศัยอยู่ด้วย ซึ่งในหุบเขาระแวกนั้นก็จะมีนิคมหนึ่งซ่อนตัวอยู่ นั่นก็คือ Wizard City นั่นเอง ลงมาอีกนิดเราก็จะเจอกับ Cube Village ที่เป็นเมืองเล็กๆ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และ Soft Village ที่เป็นหมู่บ้านของชาวปุ๊กปิ๊ก และใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีอาณาจักรที่เล็กที่สุดในทวีปอู อย่าง Hot Dog Kingdom อยู่ด้วยอย่างกับบ้านหมา ย้อนขึ้นไปเหนือหุบเขาร้องไห้ เราก็จะพบกับ Island Lady ซึ่งเป็นเกาะรูปหญิงสาวที่เคยเดทกับ Party God ด้วย ต่อมานั้นก็จะเป็นสถานที่ที่หลายๆ คนรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ Ice Kingdom นั่นเอง ซึ่งที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยหุบเขาแหลมที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ที่เป็นที่ตั้งของปราสาทน้ำแข็ง และเป็นที่อยู่ของสัตว์หิมะมากมาย ซึ่งปราสาทน้ำแข็งของ Ice King นั้นก็สามารถมองเห็น Candy Kingdom และก็บ้านของฟินได้อย่างง่ายดาย ถัดลงมาข้างๆกับปราสาทนั้น เราก็จะพบกับทะเลสาบไอซ์เบิร์กที่เป็นทะเลสาบที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ซึ่งมาจากอารยธรรมก่อนเกิดสงครามเห็ด ส่วนด้านล่างปราสาทนั้นเราก็จะพบกับทะเลสาบบัตเตอร์สกอตที่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองจาก Candy Kingdom ที่ใกล้ๆกับป่าสายไหม ซึ่งเป็นทะเลสาบบัตเตอร์สกอตที่เป็นที่ตั้งของกระต๊อบของลุงกัมเบาอีกด้วย ถัดจากปราสาทไปด้านซ้ายเราก็จะเจอกับถ้ำถ้ำหนึ่ง ซึ่งข้างในนั้นเราก็จะเจอกับบ้านสีชมพูที่มีรั้วสีขาวล้อมรอบ และนี่ก็คือที่อยู่ของมาเซลีนนั่นเอง และมาที่สุดท้ายที่ปรากฏในแผนที่ กระโดดขึ้นบนท้องฟ้าเลย เราก็จะเจอกับ Cloud Kingdom ที่เป็นอาณาจักรเมฆที่เป็นที่อยู่ที่อาศัยของชาวเมฆอีกด้วย
และก็จบกันไปแล้วกับเปิดแผนที่ทวีปอูสำหรับใครที่ชอบอาณาจักรไหนหรือพื้นที่ไหนนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะและสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไป